สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาแจ้งข่าวนะ ก็คือเราจะเปิดขายเป็นอุปกรณ์ทำสลามค่ะ ก็คืออย่างแรก จะเป็นบางอย่างนะที่เรามีแล้ว จะเป็นแป้งโยคีนะ เดี๋ยวเราจะตรวจสอบราคาอีกทีนึงนะคะ ว่าเราซื้อมาเท่าไหร่นะ แล้วเดี๋ยวเราจะแจ้งข่าวนะว่าเราขายเท่าไหร่ นะคะ นี่กระปุกเท่านี้เลยนะ นะคะ นี่นะ อันนี้ของเราค่ะ ถ้าสมมติยังไม่ได้ใช้นะ อืมแป๊บนึงนะหยิบก่อน มันอยู่ข้างล่าง เอ้ย ก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือยังไม่ได้ใช้นะคะ นี่ นี่มันจะปิดไว้อย่างนี้นะ ไม่รู้นะว่าจะขายกระปุกละเท่าไหร่ นี่คือมันได้เยอะมากจริงๆ ขนาดกี่กรัมก็ไม่รู้แป๊บนึงนะหาก่อน นะคะ หกสิบกรัมเนี่ย เยอะมาก แล้วก็จะมีเป็นกระปุกใหญ่แต่ไม่รู้เรากระปุกละกี่บาทนะ อันนี้คือเราไม่แน่ใจว่าเราซื้อมากี่บาท ก็เดี๋ยวค่อยดูอีกทีนึงนะคะ แล้วก็จะขายเป็นพวก ชามผสม นะคะ ชามผสมราคาประมาณชามละสิบห้าบาทนะ นะคะมังนะมัง แล้วช้อนนี่เราจะขายเป็นเซตนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะ แล้วก็จะมีอ๋อเป็น ช่วยบอกหน่อยนะว่าใครอยากให้เรากระปุกแบบนี้มาขายนะ ช่วยบอกหน่อยนะ เป็นกระปุกพร้อมฝาปิดอย่างนี้นะคะ ถ้าขายนะแพ็คหนึ่งมีอ่อมห้ากระปุก นะคะห้ากระปุกเลย ไม่รู้ว่ากี่บาท เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะคะว่ากันอีกที นะห้ากระปุกก็น่าจะประมาณยี่สิบบาท ไม่รู้นะว่าจะเอามาขายหรือเปล่านะคะ ก็ช่วยบอกหน่อยนะ เมนใต้คลิปเลยนะคะ เพราะเราต้องการจริงๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราไปซื้ออะเดี๋ยวเราจะไม่รู้ไงว่าถ้าสมมติเราไปซื้อใช่ไหมเราก็ไม่รู้จะได้ไปอีกหรือเปล่าก็ ไม่รู้นะคะ แล้วก็จะเป็น อันนี้เป็นแป้งโยคีใช่ไหม แล้วก็จะมีเป็นอ่อม อ่อมผงทำสลามค่ะ ก็ขอไม่บอกนะ ก็คือผงทำสลามตัวนี้เนี่ย ก็คือมันต้อง ขั้นแรกใช่ไหมในการทำนะคะ จะใส่ผงน้ำผงซักฟอกผสมน้ำนะคะ ไปประมาณ สองสาม หยดอะค่ะ หยดนะ ไม่ใช่หนึ่งช้อน แล้วเราก็จะใส่ผงทำสลามที่ไม่ใช่แป้งโยคีนะ แป้งโยคีมันคนละอันกันเลย ผงทำสลามก็คือใส่ลงไปใช่ไหม ใส่ไปทีละนิดทีละนิดค่ะ เรื่อยๆ แล้วคนไปเรื่อยๆ มันจะแบบจับตัวกันเป็นก้อนอะไรอย่างนี้นะ ก็คือ นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะขายนะ ใส่ถุงซิปไว้ให้ นะคะ แล้วก็ ช่วยบอกหน่อยนะว่า ใครอยากให้เราเอากาวมาขายนะ กาวอย่างนี้นะ ได้เยอะมาก ใครอยากให้เราขาย ก็เป็นกระปุกละ อืม สี่สิบบาทนะคะ สี่สิบบาทนะ ได้เยอะมาก ได้เท่านี้เลยนะ สี่สิบบาทเป็นกาวน้ำใส ถ้าใครแบบ อันนี้คือเราถามเฉยๆ ถ้าเราขายไง ก็เราจะได้ไปซื้อนะ กระปุกละสี่สิบบาท ก็ไม่แน่ใจว่าจะขายดีหรือเปล่า เพราะยังไงคนก็น่าจะหาซื้อได้นะ คือตอนแรกอะเรากะว่าจะขายเป็นน้ำยาทำสลามด้วย แต่ไม่เอานะ อึ๊บ แล้วก็อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ Baby Oil นะ ใครอยากให้เราเอามาขาย บอกเลยนะคะ ก็คือราคาอันนี้เป็นยี่ห้อนี้นะ กระปุกละเจ็ดสิบบาท ค่อนข้างที่จะดีนะ ก็ใช้อยู่นะคะ ใช้เยอะมาก ใช้คือเราใช้ที่หนึ่งเยอะ แต่ว่าพวกอันนี้ขนาดหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะคะ นะคะ นะกระปุกละเจ็ดสิบบาท มีใครเอาไหม บอกหน่อยนะ ต่อไป มีอะไรไหม เดี๋ยวเราค่อยบอกอีกทีนะ เออ แล้วถุงซิปล็อกอะไซส์เล็กนะ สนใจอะบอกมาได้ เดี๋ยวเราขายแพ็คแพ็คถุงนึงได้ประมาณยี่สิบหรือยี่สิบห้าไม่รู้แพ็คหนึ่งอะในราคาเอ่อยี่สิบบาทนะคะ ได้เยอะก็คุ้มอะสำหรับมันก็คือสนใจก็บอกใต้คลิปหรือแอดไลน์มาถามนะ ก็เดี๋ยวเราจะได้ <coughs> ไปซื้อนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย